ณ กรุงพาราณสีอันรุ่งเรือง พระราชาและพระมเหสี ให้กำเนิดพระโอรสผู้เปี่ยมบุญ เจ้าชายเตมี เด็กน้อยผู้มีรัศมีทองเปล่งประกายตั้งแต่แรกประสูติ เมื่อเติบโตขึ้น พระองค์ระลึกชาติได้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นกษัตริย์ผู้หลงอำนาจและทำบาป จึงปฏิญาณว่าจะไม่ยึดติดในราชสมบัติอีกต่อไป เจ้าชายจึงแสร้งเป็นใบ้และง่อย เพื่อหลีกหนีความยึดมั่น แม้พระราชาทรงเศร้าเสียใจ และสั่งให้นำไปฝังในป่า แต่ในป่าลึก เจ้าชายลุกขึ้น แผ่รัศมีทอง และกล่าวธรรมแก่สารถีว่า การครองอำนาจโดยไร้ธรรมย่อมนำทุกข์ ผู้ละโลกีจะพบสันติสุขแท้จริง สารถีศรัทธาก้มกราบด้วยน้ำตา เจ้าชายละวางทุกสิ่ง บรรพชาในป่า ดำรงตนอยู่ในธรรมจนบรรลุความสงบสูงสุด เตมียชาดกเตือนใจเราว่า ความสุขแท้อยู่ในใจที่หลุดพ้นจากความยึดมั่น ไม่ใช่สิ่งภายนอก